วัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูปัญหาในรถยนต์กันบ้างนะครับผมคันนี้ก็คือ Toyota Camry นะครับ ปีประมาณ 2016-2017 นะครับ D4S นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีที่มีระบบฉีด 2 ระบบอยู่ในคันเดียวกันนะครับผม มีฉีดหน้าวาล์วปกติ แล้วก็มีฉีด High Pressure แรงดันสูงนะครับ คล้ายๆ D4D นะครับเมื่อก่อนก็ D4 ใช่ไหม D4 เหมือนกันเลย D4D ก็เหมือน Toyota ดีเซลยุคแรกๆที่ใช้ระบบดีเซลแบบ ฉีดเข้าห้องเผาไหม้เลยนะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ D4S นะครับเขาจะมีหัวฉีดอยู่ 2 ชุดนะครับผมชุดที่1นะครับก็คือหัวฉีด port นะครับหัวฉีด port ก็คือหัวฉีดที่อยู่ตำแหน่งตรงท่อร่วมไอดีด้านนอกนะครับ เราจะมองเห็นเลยนะครับ จะฉีดหน้าวาล์วนะครับผมก็เหมือนเครื่องยนต์รุ่นเก่ารุ่นปกติเนี่ยแหละ ที่มีหัวฉีดอยู่ตรงนั้นนะครับ หัวฉีดชุดที่2นะครับก็คือหัวฉีด D4 นะครับหรือ D4S ของเรา นะครับ ชุดที่2เนี่ยเขาจะฝังอยู่ตรงบริเวณฝาสูบนะครับ มีปลายโผล่เข้าไปถึงในห้องเผาไหม้เลยนะครับ ฉีดเข้าห้องเผาไหม้โดยตรงเลย นะครับผม มาผมว่าคำถามเกิดแล้วล่ะ D4 แล้วทำไม ต้องมี 2 ชุด มีชุดเดียวไม่ได้เหรอ Mazda Skyactiv ก็มีชุดเดียว นะครับนิสสันก็มีชุดเดียว แต่โตโยต้าทำไมมี 2 ชุด นะ อธิบายอย่างนี้นะครับ D4S หรือหัวฉีด เอาเปลี่ยนชื่อดีกว่านะเดี๋ยวมันจะได้เหมือนค่ายอื่นเขาเป็นหัวฉีด GDI แล้วกันนะ Gasoline Direct Injection นะครับ หัวฉีด GDI เนี่ยนะครับ มันจะทำงานอยู่ภายใต้แรงดันสูง นะครับ ก็คือฉีดในห้องเผาไหม้นะครับ อุณหภูมิแรงดันทุกอย่างสูงหมดเลย และก็มันจะมีจุดบอดอยู่ข้อหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่ใช้ประเภทแบบ ไอ้ High Pressure ฉีดนะครับ ข้อจำกัดของเขาเลยก็คือตอนที่รอบต่ำๆเนี่ยนะครับรอบเดินเบาเนี่ย800 รอบนะฮะ พอรอบต่ำปุ๊บ แรงดันน้ำมันต่ำด้วยนะครับ เพราะว่า ปั๊ม High Pressure เนี่ยมันจะถูกลากด้วยรอบเครื่องนะครับ จะติดอยู่ตรงบริเวณฝาวาล์วตรงนั้นมันจะใช้ camshaft ในการมาดึงไปปั่นแรงดันน้ำมันอีกทีนึงหลักการประมาณนั้นนะครับ รอบเดินเบาแรงดันน้ำมันมันต่ำนะครับ ทีเนี้ยพอเราฉีดด้วยหัวฉีด High Pressure ปุ๊บแรงดันต่ำเนี่ยมันจะเป็นฝอยไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ มันจะมีเป็นเม็ดๆโผล่ไปบ้างเงี้ยครับ และปัญหาเกิดกับเม็ดๆตรงเนี้ยมันเผาไหม้ไม่หมด มันไหลผ่านแหวนลูกสูบ ลงไปในอ่างน้ำมันเครื่องกลายเป็นน้ำมันเครื่องเกิน ถ้าไป search ในคำเนี้ยในรถตระกูล GDI ทั้งหลายเนี่ยจะเจอแล้วเฮ้ย ทำไมอยู่ๆใช้ไปเขามีแต่น้ำมันเครื่องหาย แต่ทำไมไอ้เครื่องตัวเนี้ยน้ำมันเครื่องมันเกิน นะครับ โตโยต้าฉลาด ในรอบเดินเบาเขาไม่ใช้ ไอ้แรงดันต่ำตรงเนี้ยไปฉีด เขาก็เลยยอม สร้างหัวฉีดขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง เป็นหัวฉีดฉีดหน้าวาล์วฉีดแรงดันต่ำฉีดปกติปุ๊บไม่ต้องแรงดันสูงมันก็ทำงานได้ดี เนี่ยนั่นคือเหตุผลนะครับ ก็คือหัวฉีดชุดนี้ทำงานในรอบเดินเบา ในรอบที่ ไอ้ปั๊มเนี่ยยังสร้างแรงดันได้ไม่ดีนะครับ ส่วนตัว D4 เนี่ยเขาจะไปสร้าง ไปทำงานโทษนะครับ จะไปทำงานตอนที่มีรอบเครื่องแล้ว มีการเร่งมีการช่วยออกตัวอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาถึงจะเริ่มทำงาน มันเลยทำให้สมรรถนะดีด้วยนะครับ เพราะหัวฉีดตัวเนี้ยมันฉีด ในห้องเผาไหม้เลยนะครับ ปัจจัยต่างๆเนี่ย มันรบกวนน้อยนะครับ มันฉีดเป็นฝอยดี เพราะมันฉีดเป็น high pressure และก็ มันไม่แย่งเนื้อที่อากาศที่จะเข้าไปในกระบอกสูบทำให้สมรรถนะมันดีนะครับ เครื่อง 2,000 เนี่ยสมรรถนะดีแบบเทียบเท่าเครื่อง 2,400 ได้เลยในรุ่นนี้ นะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไร ทีนี้พูดถึงปัญหานะครับ คันนี้มีปัญหาแล้วไอ้ระบบเยอะๆเนี่ยปัญหามันก็จะเยอะตามนะครับ คันนี้นะครับเดินเบานิ่งนี่ผมให้ดูปัญหาก่อน เดินเบานิ่งแต่แตะคันเร่งแล้วรถดับนี่ ถ้าที่คนที่ฟังอย่างตั้งใจเมื่อกี้จะเข้าใจเลย แตะคันเร่งรถดับแสดงว่าตอนแตะคันเร่ง D4 ทำงานแล้วรถดับง่าหัวฉีดเสียครับคันนี้เดี๋ยวดูกันนะมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมลากลงมานิดนึงมองไม่ค่อยเห็น นี่แตะคันเร่ง ปุ๊บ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 มา พอ หัวฉีด D4 เริ่มขยับนะครับค่าการฉีดเริ่มขยับปุ๊บ สะดุดตุบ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 แสดงว่าหัวฉีด D4S เนี่ยมีปัญหาอยู่สักหัวหนึ่ง นั่นๆพอหัวฉีดขยับปุ๊บรถจะดับเลย นะฮะแต่พอไม่แตะคันเร่งปุ๊บนิ่ง นะครับเพราะตอนไม่แตะคันเร่งเนี่ยหัวฉีด port มาทำงานเนี่ยครับ พอเราแตะปุ๊บ D4 ทำงานถึงจะสะดุด อันนี้วิเคราะห์แบบง่ายๆนะครับ พอแรงดันสูงนะโอ้ D4 มันจะทำงานนะ นี่ ผมสรุปง่ายๆนะที่ผม test มาสักพักแล้วก็คือ คันนี้นะครับ มันมีปัญหาตอนที่หัวฉีด D4 ทำงาน อันเนี้ยหัวฉีดเริ่มมีปัญหาทีนี้ปัญหาต่อไปเลยคือราคาโคตรแพงนะครับหัวนึงเกือบ 20,000 บาท นะในหัวฉีด ID4S เนี่ยนะครับผมหัวละเกือบ 20,000 นะครับ และทีนี้เราก็ต้อง เปลี่ยนนะครับเพราะว่า ผมก็ยังไม่มีเครื่อง test นะผมยังไม่มีเครื่อง test แรงดันสูงอย่างนี้ ถามว่าถอดมาล้างได้ไหมมันก็ได้แต่ไม่รู้หายหรือเปล่ามันไม่มีเครื่อง test ไม่มีเครื่องวัดว่า ทำไปแล้วได้ผลยังไงนะครับ ไม่ได้ไม่มีแค่ผมนะโตโยต้าศูนย์โตโยต้าก็ไม่มีนะครับเขาจะเสนอเปลี่ยนหมดเลย ทางผมก็เลย จัดหาจัดซื้อเครื่อง test สำหรับเครื่องยนต์ประเภท GDI มาให้บริการกันเลยนะครับผม อาจจะต้องรอกันนิดนึงนะครับในการเซตระบบในการจัดหาเครื่องมือตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวได้พบกันแน่นอนกับเครื่องยนต์ GDI เราจะให้จบที่ร้านเราเนี่ยแหละ นะครับจะได้ไม่ต้องวิ่งวนไปหาที่อื่นและก็เป็นการ save ค่าใช้จ่ายลงได้เยอะแทนที่จะเปลี่ยนไปเลยอาจจะเสียค่า test แล้วก็ซื้อพวกอะไหล่แท้เบิกศูนย์มาเลยนะครับเพราะอะไหล่หัวฉีดเนี่ยอย่างโตโยต้าเขามีแยกขายนะครับแยกชิ้นนะครับพวกซีล O-ring ต่างๆที่อยู่รอบตัวเลย นะครับก็สามารถจัดหาได้ เร็วๆนี้นะครับพบกันแน่นอนกับเครื่อง test ระบบ GDI นะครับผมแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ